สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน มีคนบอกว่าพี่นัททำไมให้เห็นแต่ภาพให้เห็นแต่แสงสีเสียง เออ ก็เห็นหน้าค่อยอ่ะตลอดสามปีที่ผ่านมาแล้วเขาก็เบื่อแล้ว อันนี้คือพระอาทิตย์ตกดินนะ ที่บ้านนาเพียงนะ ชีวิตนะ ที่เรียบง่ายนะพี่ๆเนาะ ไปดูหน้าบ้านกันไทยอุดรทำอะไร นี่เราจะไปตามตะวันตกดินกัน อืม เออ พี่โกเอ้ย ไม่ต้องบ่นพี่นัทมากแล้วหรอกเขาเห็นหน้าพี่นัทมาสองปีสามปีแล้วเฮ้ยตรงนี้มันมาแล้วมีความเย็นเด้ น่าจะไอน้ำขึ้นมาเด้ เออ เนี่ยเราก็จะพาเจ้าไปดูเขาทำนาเด้ นี่เขาไถนา เอ้าทำไมเขามาไถตอนนี้เนาะจะมืดอยู่แล้วนะนี่เขาเรียกว่าอย่างเงี้ยแหละ เอฟ ซี ทุกคนเขาเรียกว่าผีตากผ้าอ้อมนะตะเวนจะรับขอบฟ้าอย่างเงี้ย โอ้ยมันจะตามมาเฮ็ดยังเว้ยนี่ไปดูเขาไถนาเขาทำคันนากันนะนี่ว้าวเห็นไหมบรรยากาศยามนะโพเพนะ ของบ้านไร่ปลายทุ่งอย่างเงี้ยอะไรเห็นไหมหมาเหมือก็ออกมาวิ่งเล่นนู่นเขาก็ล่ะนู่นไปดูนกเห็นไหมเขาไถนาก็ต้องมีนกนกมันก็ยังไม่นอนนะมันก็ยังมาหากินของมัน เออนี่แหละเพื่อทำนาแหละตรงเนี้ยเห็นไหมล่ะบ้านพี่นัทอ่ะพี่โก้ไม่ต้องบ่นพี่นัทหรอกเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นัทก็ต้องพาไทยอุดรไปหาหมอพี่นัทก็จะพยายามทำคลิปบ่อยๆเด้อนะไม่เป็นไรได้แค่ไหนก็แค่นั้นอย่าไปคิดมากมันกับสังคมโซเชียลนะตอนนี้ก็มีขึ้นมีลงกันทุกช่องไม่มีช่องไหนถ้าอยู่คงทนและถาวรหรอกพี่โก้สักวันหนึ่งนะเออแล้วก็เอาที่เราสบายใจปาดโมจิไปไล่นกอีกแล้ว เอฟ ซี นู่นมันนกเอี้ยงนกเอี้ยงนกเอี้ยงเต็มเลยนกใหญ่ๆไปหมดแล้วโมจิมาแล้วอืมพี่เขาก็ปั้นคะนาทำคะนาเข้าไปโอ้นะเนี่ยแหละบรรยากาศยามเย็นนะของบ้านเราก็อย่างเงี้ยแหละนะเออไม่ไปแล้วไปดูพ่อจันที่ยังอยู่ไหมไปหาพ่อจันที่ยังอยู่ไหมเออพ่อจันกลับบ้านไปยังไปดูสิโอเคโอเคแล้วก็จะถอยรถใครก็เดินมานะเออนี่ลุย นี่ไง วันนี้น่าจะฝนตกให้ดูท้องฟ้าที่สวยงาม ไปดูที่ปูนปั้นอยู่ไหม เออไปหาปูนปั้น ไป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 ดูพ่อตาที่กลับจากนายัง หยุด นี่คือการปล้น ไปเอาอะไรมานักหนาฮะ หยุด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 เดี๋ยวนี้ หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดคุยกันก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเอาทำไมจมูกเป็นอย่างนั้นน่ะ
ลม
ฮะ
ลม
ไปทำอะไรหลาน
เรียนเด็กมันลม
ไปดูเป็ด เล่นเล่นมันลงโอ้ดับเครื่องเหรอตาดับเครื่องดับเครื่องตาไปช่วยตาหว่านผ้ามาดับก่อนกุญแจอยู่ไหนวะเดี๋ยวตาปิดกุญแจปิดเด้ปิดแจ เออไหนดูนี่เจ็บไหมเนี่ยอ่ะจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
บ่อยากไปเลย
หอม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  อายุหวานอายุหวานก่อนเย้แล้วไปไหนอ่ะ ไม่ไปดูเป็ดเหรอ ไปช่วยตาไถนาบอกฮะไปช่วยตาหว่านข้าวมาติฮะโอ้ดูผมมาดิ
แล่นลมลม
แล่นล้มล้มที่ไหน
อยู่เฮียน อยู่เฮียน
ไม่ไม่ร้องกากเลยเหรอ
ลองเทียบไปละ
โอ้ยเสียโฉมหมดเลยหนุนยายมาแล้ว
ลมอยู่ ใช้ปูนอยู่เฮียน
ยายมาแล้วไปดูยายดิ
ลมใช้ปูนอยู่เฮียนเพิ่น
โอ้ยต้องไปตีปูนมาเลยเนาะเนี่ยเนาะ
ตี
ฮะต้องไปตีปูนมาเลยเนาะ
ตี ฟาดเปี้ยเลย
ฟาดเปี้ยเลย
ของตีเจ็บตี
ดีนะปากเบิกไม่แตกฟันเฟือนไม่หักไหนป้านัทอ้าปากให้ป้านัทดูดิอ่า อ้าปากดิ ฟันเฟือนไม่หักเฮ้ยหมดเลยหมูกหมดเลย
มันมีน้ำมันสูบน้ำคลองมา
ฮะ
มันบ่มีน้ำมันสูบน้ำคลองมา
ที่ไหนอ่ะ
นี่เลย
มาเนี่ยบอก
นั่นเนี่ยนี่ยางอยู่
อ๋อ
สูบลงใส่หมองนี้เนี่ย
บอก
รถที่จอดอยู่นี่ที่ขาดบ่ได้
อ๋อ มันคาดตัวได้เพราะมันมันไม่มีน้ำเลย
เออมันเลยสูบน้ำคลองมา
เอาแล้วน้ำคลองเมื่อไหร่เขาจะปล่อย
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวบ่อยากให้ปล่อยง่ายเด้อนี่
ฮะ
บ่อยากให้ปล่อยง่ายเด้อ
มันเป็นอย่าง
มาทางใต้ที่น้ำท่วม
ท่วมไม่ท่วมพ่อ
ท่วมบ่ท่วมได้เลยอยู่นี่มาพัฒนาคนนี่สิก็ท่วมหรอก
เอ้ามันทำไมมันต่ำโคตรขนาดนั้น
ต่ำถือว่าท่อระบายบ่ไหล
เอาดินไปถมมันแล้วก็ขายทิ้งแม่งไปโลด
โอ้ ยตายแล้วเนาะบ่เฮียนนี่
โอ้ยแล้วมันก็จะทำยังไงอ่ะเนี่ยยายมันจับได้มันจับมือหนูให้ออกเด้มันว่าให้หนูเด้ มันมันอารมณ์ไม่ดีเด้จมูกเจ็บเด้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะฝากบ้านหน่อยนะบอกตานะไปโรงพยาบาล
ล่มตัวมื้อนี้ อืม
ไปโรงพยาบาลอีกแล้วลุงเพชรไปโรงพยาบาลอีกแล้ว
กลางบ้าน
มองบ้านให้หน่อยนะ ทีทีที
บอกยายที
ทีได้ยังไงล่ะนั่นน่ะถังอยู่นั่นน่ะ
มันเต็มมันเต็มไป
เออ พ่นหมดแล้วเหรอพ่อ พ่นหมดแล้ว
ยัง
น้ำคลองเลย
คลองใต้ มีน้ำ เฮ็ดเป็นคลอง
นี่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองแบกแล้วลองพ่นดูมั่งดูว่า
มีน้ำ
โอ้ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ว่าไป
นักกระดอก
ง่ายดอกก็ไม่เชื่อหรอก
<laughs> ฝากบ้านเลยเด้อ
ไปจักม่วงล่ะ
ไปแต่เช้าเลยยาย
ต้นไม้กำลังใหญ่เนาะ
แมนงามป่ะแม่
งามกำลังปลูก
เออ กินข้าวกันได้ยังอ่ะ
บ่เมื่อน ไว้จันมาสิลงมาฉีดยาให้บ่อยู่
อ๋อพ่อจันจะมาฉีดยาให้หนูซื้อยามาให้พ่อจันแล้วบอกแกด้วยเด้
เราหูแล้วแต่ว่ามุโตบ่อยู่
เออ บโยวันนั้นไปข้างนอกเลย มีแต่เสีย โอเคเห็นหน้าแล้วนะแล้วก็จึ๊บจึ๊บอ่ะ เออนะคือยามเย็นนะคะพี่ เนี่ยแหละให้เห็นชีวิตสดๆบทไม่มีนะของพี่นัทเด้อนะคะ ก็ พี่อย่าบ่นร้ายอย่าจมร้ายอ่ะให้เห็นหน้าแล้วก็โหกลางคืนก็ไลฟ์สดก็เห็นหน้าอยู่นะก็เหนื่อยเด้ คิ้วก็ไม่มีนะอะไรก็ไม่ได้แต่งนะคนก็ไม่สวยก็ไม่อยากจะให้เห็นหน้าเด้ นี่แหละ บรรยากาศเนาะนี่ดิจะให้ดูบรรยากาศนี้ไปดูน้ำก่อนนะเจ้าดูซิมันสวยแค่ไหนล่ะว่า เอฟ ซี ดูซิว่า ยามที่พระอาทิตย์มันตกดินเนาะถ้านาข้าวสีเขียวเขียวขึ้นมาตอนนี้เขาดูดน้ำนะน้ำยังไม่ปล่อยมาเขาดูดน้ำคลองขึ้นมานี่ ดูดขึ้นมาเพื่อเอาไปใส่นา นี่ก็ดูดน้ำคลองมา แล้วก็เอาไปใส่นา นี่ เห็นไหม เนี่ยแหละ วิวทุ่งนาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปหาหมอเป็นกำลังใจให้เราด้วยกันละกันเนาะนะ คือถ้าก็ไม่อยากจะทำคลิปอะไรที่มัน เยอะแยะมากมายเพราะว่าเนี่ยพี่นัทก็ไม่สบายนะวันนี้ก็ความดันขึ้นปวดหัวเหนื่อยแต่เดี๋ยวกลางคืนจะขึ้นไลฟ์อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละก็อยากให้ชมบรรยากาศนะ ของ ของอะไรล่ะเราจะเรียกว่าอะไรล่ะ นะของชีวิตใหม่ทุกทุกชีวิตอ่ะเข้าใจไหม มันต้องมีขึ้นและมีลงนะอาหารหน้ามาคุยคือถ้ายอดมันจะลงก็ให้มันลงไปยอดมันจะขึ้น แต่จะขึ้นด้วยผิดวิธี ขอให้เราอยู่รอดมีค่าอาหารหมามีค่าอาหารน้องพอ ไม่ตาย ถ้าพี่ๆยังมีใจให้หนูอยู่ช่องหนูไม่ตาย ขอบคุณพี่ๆทุกคนดูเหื่อออกร้อนมากไปแล้วบ๊ายบายเจอกันในคลิปเลยเจอกันในไลฟ์บ๊ายบาย เหงื่อออกร้อนมาก